ผมเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยโคตรทรมานกินแล้วนอนอันนี้ไม่ได้เลยนะเป็นหนักถึงขั้นที่ว่าธรรมดาเมื่อก่อนผมนอนอย่างนี้ไม่ได้นะผมต้องนอนอย่างนี้ แสบร้อนเหมือนตายทั้งเป็นใครไม่เป็นไม่เข้าใจ อ่ะโอเคหลายๆคนเนี่ยถามผมบ่อยมากเลยว่าผมเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยแล้วดูแลรักษาตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก่อนอื่นต้องบอกงี้เลยว่าเท้าความก่อนผมเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนมานานมากนะ แล้วเป็นเนี่ยโคตรทรมานถึงขั้นที่เคยคิดว่าแบบตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้านะเพราะว่าเวลาเป็นเนี่ยมันไม่มีคนเข้าใจแล้วเราบอกว่าเนี่ยเราเป็นกรดไหลย้อนเราทำยังไงไม่มีใครช่วยคุณได้นะ สุดท้ายผมไปหาหมอนะฮะหมอเองก็บอกว่าโอเคคุณหนุ่มคุณเอายาลดกรดไปกินคุณต้องไปปฏิบัติตัวทานอาหารเนี่ยนะฮะต้องทานแบบแยกแยกเป็นมื้อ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 น้อยๆคือไม่ใช่ว่ากินมื้อนึงหนักๆแล้วอีกมื้อนึงหนักๆไม่ใช่นะฮะคุณต้องแบ่งอาหารคือกินให้มันแบบว่าพอสมควร ที่สำคัญกว่านั้นคือการที่คุณกินแล้วนอน อันนี้ไม่ได้เลยนะคือบางคนเนี่ยไปคิดว่าเออแบบกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนฉันสบายไม่ใช่นะฮะมันเป็นที่มาของการที่ทำให้คุณเป็นกรดไหลย้อนต้องย้อนกลับไปอีกนิดนึงตรงที่ว่าการที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมันเริ่มมาจากโรคกระเพาะก่อนนะคือกระเพาะเราเนี่ยไม่แข็งแรงเชื่อไหมผมเนี่ยเป็นหนักถึงขั้นที่ว่าธรรมดาเมื่อก่อนผมนอนอย่างนี้ไม่ได้นะผมต้องนอนอย่างนี้ คือหัวเนี่ยทิ่มขึ้นฟ้าขาเนี่ยชี้ลงดินนอนอย่างเงี้ย ทุกวันบางวันเนี่ยต้องนั่งแล้วพิงกำแพงแล้วหลับเพราะอะไรเพราะเวลานอนปุ๊บเนี่ยกรดมันดันขึ้นมาแสบร้อน เหงือกผมเนี่ยนะคือให้ตายเลยนะ โดนกัดเนี่ยแสบไปหมดเลยเหงือกนี่แบบโอ้โหเจ็บไปหมดอะลิ้นเลิ้นเนี่ยเจ็บไปหมดเลยตอนแรกก็ไม่รู้มันคืออะไรวะทำไมคออยู่ดีไอตลอดเวลาไปเช็คโอเคกรดไหลย้อน คือชีวิตมันบัดบัดซบอะสุดท้ายก็ต้องเริ่มปฏิบัติตัวนะฮะก็คือกินยาของหมอที่ให้หมอหมอให้มาก็กินไปหลังจากนั้นก็แบ่งอาหารกินแล้วที่สำคัญก่อนนอนก็ไม่กินนะครับเพราะว่ากินแล้วอย่างที่บอกไปว่ามันจะไหลย้อนขึ้นมาได้ ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกอีกนิดนึงด้วยว่ามันจะมีวิธีที่ผมใช้อีกอย่างหนึ่ง นะครับนั่นก็คือใช้วิธีแบบสูตรโบราณ สูตรโบราณคืออะไรสูตรโบราณนี่ก็คือการหาวัตถุดิบจากธรรมชาติเนี่ย มาใช้ในการดูแลเรื่องของกรดไหลย้อนวัตถุดิบธรรมชาติถ้าเกิดว่าจะย้อนกลับไปคุณไปเปิดดูในเน็ตก็ได้คุณจะเจอเลยว่าหั่นกล้วยดิบนะฮะฝานฝานฝานแล้วก็กินนะฮะกระเจี๊ยบเขียว นะฮะคุณก็ต้องกิน ไปถึงแบบมีการผสมกับน้ำผึ้ง นะฮะแล้วก็ยังมีพวกใบบัวบกต่างๆนานาว่านหางจระเข้อะไรเหล่านี้เนี่ยคือ มันสำคัญแต่ทีนี้ผมก็บอกเลยว่าคนที่เป็นอ่ะ มันก็จะลำบากนิดตรงที่ว่าคุณต้องไปหาไอ้สิ่งของพวกนี้เพื่อที่จะมาแบบมากินอ่ะมาผสมรวมกันหรือว่าแยกกินบางทีก็ต้องเอากล้วยเนี่ยไปตากไปตากแล้วมากินถามว่าเพราะอะไรเพราะในนี้มันเป็นยางกล้วยมันมียางกระเจี๊ยบเขียวมันมียางพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอ้ยางพวกนี้มันจะไปเคลือบกระเพาะทำไมถามว่าทำไมต้องเคลือบกระเพาะด้วยวะก็ต้องบอกแบบนี้ว่ากระเพาะคนเราเนี่ยข้างในเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เป็นหมอนะคือแต่ผมไม่คุยกับหมอมา หมอเขาบอกแล้วกระเพาะเราเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนแบบฟิล์มอะเป็นเหมือนเมือกเป็นฟิล์มเนี่ยเคลือบกระเพาะชั้นในเราอยู่ไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละเวลาเรากินอะไรเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะคอยแบบดูแลคอยแบบปล่อยกรดออกมาใช่ไหมฮะเมือกเหล่านี้เนี่ยมันก็จะกันกรดพวกนี้ไปกัดกระเพาะแต่เมื่อไหร่ที่ไอ้เมือกเหล่านี้เนี่ย มันหายไปหรือว่ามันลดน้อยลงหรือว่าคุณอาจจะปฏิบัติตัวที่ไม่ถูกต้องแล้วมันทำให้ไอ้เมือกเหล่านี้เนี่ยกินอาหารรสจัดกินอะไรอย่างเงี้ยไอ้เมือกเหล่านี้มันสู้ไม่ได้อะมันหายไปเนี่ยอันนั้นแหละคุณจะเริ่มเป็นโรคกระเพาะ กระเพาะคุณจะเป็นแผล คุณเชื่อไหมว่าแค่รอยถลอกเล็กๆเล็กๆเลยนะผมก็ดูมันมาแล้วเล็กๆเนี่ย มันก็ก่อให้เกิดโรคกระเพาะได้ คุณไม่รักษาทิ้งเอาไว้ต่อไปนะไอ้แผลเล็กๆอันนี้เนี่ย พอกรดมันไหลออกมามันต้องไหลมนุษย์คนทุกคนมันต้องมีกรดในร่างกายเวลากินอะไรไปเนี่ยกรดพวกนี้มันจะมากัดพวกอาหารมาย่อยอาหารเนี่ยมันต้องมีแต่ทีนี้กระเพาะคุณจะรับกรดเหล่านี้ได้ไหมถ้ากระเพาะคุณรับกรดเหล่านี้ไม่ได้ คุณก็จะเจ็บแสบกระเพาะพอมันเลอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแก๊สเกิร์สที่อยู่ในร่างกายมันจะดันขึ้นมามันจะแสบขึ้นมานี่แล้วก็มากัดปากกัดคอกัดลิ้นคุณอย่างที่ผมเป็นที่สำคัญเนี่ย ผมจะบอกเลยว่าที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยใครไม่เป็นเนี่ยนะ ไม่รู้อ่ะมันเหมือนคนที่แบบตายทั้งเป็นอ่ะโหโคตรทรมานเลยทีนี้เนี่ยหลังจากที่ผมปฏิบัติตัวเหล่านั้นเนี่ยผมดีขึ้น ผมดีขึ้นผมแบบ พัฒนาตัวเองเรื่องของการดูแลเรื่องของกรดไหลย้อนได้ดีขึ้น นะฮะแล้วเรื่องของแก๊ส มันเป็นปัญหาสำหรับชีวิตผมมาก ผมอ่ะเคยไปหาซื้อพวกตัวที่มันขับลมอ่ะ หลายๆตัวเนี่ยมาลองกินเพื่อที่จะให้ผมเลอเพื่อที่จะให้ตด คืออันนี้ขอโทษนะต้องพูดแบบนี้จริงๆเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณไม่เลอคุณไม่ตดเนี่ย แก๊สพวกนี้มันจะดันมันจะยิ่งดันขึ้นดันเสร็จมันก็พาไอ้กรดเหล่านี้ขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหาตัวดีๆมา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 กินด้วยเหมือนกันคืออันนี้เดี๋ยวผมจะบอกใน part ต่อไปนะแต่เอา part นี้ก่อนเอา part ของเอ่อเรื่องราวของเอ่อวัตถุดิบจากธรรมชาติที่วันนี้เนี่ยก็มีนวัตกรรมใหม่ซึ่งผมกำลังจะแนะนำก็คือตัวนี้แหละฮะคือตัว URD อ่ะเอามาเดี๋ยวให้ดูตัวนี้เขาเรียกว่า URD นี่ฮะมาเป็นเซตแบบนี้เลย <laughs> ตั้งให้ดูแบบนี้นี่นะฮะคือ ตัวนี้เนี่ยสำคัญตรงไหนก็ต้องบอกเลยบอกว่าเจ้า Hashi URD ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีส่วนผสมที่เรียกว่าเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆอย่างที่บอกไปนะกระเจี๊ยบเขียวกล้วยดิบว่านหางจระเข้ใบบัวบกโปรตีนจากไข่ขาวน้ำผึ้ง หกปัน หกชนิดนี้นะฮะจะอยู่ในนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคว้านกล้วยดิบ ไปปอกกระเจี๊ยบเขียวไปปอกว่านหางจระเข้ไปหาใบบัวบกมาไม่ต้อง เขาจบทีเดียวในหนึ่งซองในนี้นะฮะก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ คือถามว่ามันสำคัญตรงไหนอันนี้เนี่ยนะจะบอกว่าเวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกอะมันจะเคลือบนะฮะมันจะเป็นเมือกไปเคลือบกระเพาะเราเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกรดเกลือที่มันออกมาเนี่ย เอ่อก็จะโดนไอ้เจ้าเมือกเหล่านี้โปรเทคเอาไว้ให้สำหรับมันก็เป็นมันก็เป็นการเคลือบกระเพาะเอาตรงๆอย่างประมาณอย่างนั้นน่ะนะฮะคือผมก็ไม่ใช่หมอเนาะแต่ว่าเท่าที่ผมเรียนรู้มาแล้วก็ลองกินมาตลอดเนี่ยก็ก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ฉีกมาคุณจะได้กลิ่นเลยว่ากลิ่นมันจะแบบ หอมๆผมชอบนะเนี่ยแล้วก็น้ำครึ่งแก้วพอ นี่ก็ต้องคนแบบนี้อ่า คนอย่างนี้แต่ทีนี้เนี่ย นิดนึงหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมชงแล้วมันยังไม่แตกตัววะอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลานิดนึงฮะเพราะว่าในนี้เนี่ยส่วนผสมเป็นแบบว่าจากธรรมชาติจริงๆอ่ะเวลาที่เขาแบบ ปั่นมาเป็นผงให้แล้วอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบว่า แตกตัวยากนิดนึงคุณก็ต้องชงไปเรื่อยๆเนี่ยนะเดี๋ยวจะให้ดูเลยมันจะเป็นเมือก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 นะฮะแต่กินไปอร่อยรสชาติอร่อยเหมือนหวานนะครับแล้วก็แต่แนะนำนะ มีอีกสองวิธีไม่ต้องชงแบบนี้ก็ได้คือคุณหากระป๋องเชคอะที่เช็ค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 อย่างเงี้ยหรือมันก็ไอ้ถ้วยปั่นปุ๊บปุ๊บเอาใส่เออแล้วกินได้เลยกับอีกวิธีหนึ่งนะฮะก็ใส่ในน้ำอุ่นก็ได้หรือน้ำร้อนก็ได้นะฮะเนี่ยคุณชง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 อย่างเงี้ยผมเป็นคนที่แบบเลือกกินนะผมกลัวจะกินอะไรสักอย่างหรือจะแบบหาอะไรมาแบบดูแลตัวเองสักอย่างเนี่ยผมต้องพิถีพิถันพอสมควร และที่สำคัญในเจ้า URD ตัวนี้เนี่ยเขามีอย.นะครับแล้วก็มาตรฐานโรงงานเนี่ยก็ก็สุดยอดนะฮะ จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง มี เอช เอ ซี ซี พี เป็นมาตรฐานอาหารนะครับปลอดภัยอ่ะเนี่ยนะฮะก็พอชงไปมันจะเป็นอย่างนี้นี่ดูนะ เห็นไหมฮะ เนี่ย มันจะเป็นหนืดหนืดยืดยืดอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย แต่ว่ามันอาจจะมีเป็นแบบว่าที่ยังไม่แตกตัวไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปตกใจเฮ้ยมันไม่เห็นแตกตัวมันจริงมันต้องละลายไปกับน้ำหรือไม่ใช่นะไอ้นี่มันไม่ใช่สิ่งที่มันต้องละลายไปกับน้ำแบบนั้นนะ เออเราเราคนไปให้มันแบบเป็นหนืดๆอย่างเงี้ยเนี่ย เสร็จกินเลย อันนี้แนะนำกินตอนเช้านะหนึ่งซอง อืม แบบนี้ นะฮะคือ ตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปนะครับโรคกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือพวกเมือกนะฮะพวกเหมือนแบบพวกเยื่อที่มันหุ้มกระเพาะหรืออยู่ข้างในชั้นในเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมาลายหายไปเวลากรดที่มันออกมาเนี่ยพวกกรดแก่กรดที่มันต้องแบบมานั่งกัดอาหารให้เราเวลากินอย่างคุณกินเนื้อหมูเนื้ออะไรอย่างเงี้ยคุณคิดว่าคุณคิดว่ากระเพาะคุณมันจะบีบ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 งี้แล้วเนื้อหมูเนื้อเนื้อแพะเนื้อแกะอะไรของคุณหรือว่าเนื้อวัวของคุณเนี่ยมันจะมาลายหายไม่ใช่นะกรดมันออกมาแล้วมันจะมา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 สลายมาย่อยไอ้พวกเนื้อเหล่านั้นแล้วคุณคิดดูดิว่ากระเพาะของคุณเองอ่ะถ้าเกิดไม่มีเมือกเหล่านี้ไม่มีเยื่อเหล่านี้เนี่ยที่มันหุ้มกระเพาะคุณอยู่อ่ะกรดที่มันไปกัดถึงขั้นเนื้อวัวได้เนี่ยมันจะกัดกระเพาะคุณยังไง นิดเดียวอ่ะโคตรทรมานผมบอกเลยคือผมพูดจาก ฐานะคนที่เคยเป็นโรคกรดไหลย้อนแล้วผมบอกเลยว่าใครไม่เป็นแม่งไม่เข้าใจใครไม่เป็นแม่งไม่รู้ใครไม่เป็นแม่งอุ้ยไอ้หนุ่มมาโฆษณาเกินจริงเป็นก่อนละกันแล้วก็ลองใช้ดูคืออันนี้ผมไม่ได้แบบมาตอหลงตอแหลหรือมาโฆษณา overclaim เหมือนที่แบบ นู่นนี่นั่นนะ คืออันเนี้ยพูดจริงๆนะอย่างก่อนหน้านี้ผมไป ถ่ายรายการวันกรรชัยก็พาทีมงานไปกินเงี้ยเมื่อก่อนผมไม่กินเลยนะอาหารตอนกลางคืนน่ะแต่บางทีเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างในบางมื้อที่มันแบบว่าเราจำเป็นต้องเจอกับเพื่อนเจอกับน้องเจอกับอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องทำยังไงอ่ะเราก็ต้องเนี่ยแหละฮะต้องมีอะไรเสริมเข้าไปเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้เรารักษามาแล้วเออเราดีขึ้นมาแล้วเราจะปล่อยให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะไม่เอาแล้วเป็นกรดไหลย้อน เหมือนตายทั้งเป็นใครไม่เป็นไม่เข้าใจ เชื่อผม